สวัสดีครับคุณผู้ชมครับไขปัญหาลับวัยรุ่นกับดูเล็กซ์ครั้งนี้ครับพาคุณผู้ชมมาไกลครับถึงแดนอีสานของเราเลยนะครับเพราะว่านะครับคุณขอมาครับ น้องๆนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยขอนแก่นครับอของโครงการส่งเสริมการเรียนรู้เพื่อป้องกันและแก้ปัญหาเอดส์เนี่ยนะครับได้เชิญรายการเรามาเพื่อที่จะมาให้ความรู้น้องๆนักเรียนและนักศึกษานะครับในจังหวัดขอนแก่นนะครับหลายๆโรงเรียนแถวๆนี้นะครับ
ไขปัญหาลับวัยรุ่น
เวลาผู้ชายกับผู้หญิงถ้ามีเพศสัมพันธ์กันผู้ชายเนี่ยจะเกิดพอหลังมีเพศสัมพันธ์แล้ว ผู้ชายก็จะเกิดอาการเบื่อหน่าย แล้วก็ผู้หญิงก็ จะเกิดในทางกลับกันคือผู้หญิงจะยิ่งรักยิ่งหึงหวงมากขึ้น จริงหรือเปล่าครับ แล้วก็อยากจะทราบว่าในกรณีของหญิงบริการ หรือไม่ก็พวกไม้ป่าเดียวกันเนี่ยมันจะเป็นยังไงครับ
ถ้าชายหญิงได้มีสัมพันธภาพกันด้วยความรักเสน่หาอาวรณ์แล้ว ผู้ชายต้องทำให้ผู้หญิงมีความสุขสบายมีความรักผู้หญิงจึงเกิดอารมณ์เพศ ในขณะที่ถ้าผู้หญิงมีสัมพันธภาพที่ลึกซึ้งกับผู้ชายแล้วตอนที่ผู้ชายมีความสุขสมในบั้นปลายเขาจะเกิดความรักในผู้หญิงคนที่เขารักมากขึ้น นั่นก็คือการมีสัมพันธภาพระหว่างชายหญิงซึ่งรักกันจริงๆแต่สำหรับการมีความสัมพันธ์ที่ฉาบฉวยนั้น ฝ่ายชายก็อยากจะมีสัมพันธภาพกับผู้หญิงเพราะว่าแค่อยากจะระบายอะไรบางอย่างออกไปเพราะฉะนั้นเวลาเขามีกับคนนี้เขาก็ใจเขาคิดเตรียมเบื่อไว้แล้วจริงไหม เพื่อจะได้มีใหม่จริงไหมครับ เพราะฉะนั้นนั่นก็คือผู้ชายกลุ่มพิเศษซึ่งพวกเราควรจะหลีกเลี่ยงนะ ถ้าเรามีสัมพันธภาพกับผู้ชายสักคนหนึ่งพอมีอะไรเสร็จแล้วเขารีบผละไปอาบน้ำไปไปไปชำระอวัยวะต่างๆเหมือนทำอะไรสกปรกกับเราผู้ชายพวกนั้นควรคบต่อไหมครับ ที่สำคัญที่สุดคือมองให้ดีก่อนจะมีอะไรเขาจริงไหม เออว่า นี่คือปัญหาถ้าผู้ชายที่ดีๆน่ารักหลังจากผ่านการสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งไปแล้วเขาจะรักผู้หญิงของเขามากขึ้นนั่นก็คือทฤษฎีสัมพันธภาพและทฤษฎีของฮอร์โมน แต่ถ้าผู้ชายคนไหนมีอะไรกับผู้หญิงแล้วเริ่มรู้สึกเบื่อหน่ายแปลว่านั่นมีไว้เพื่อระบายอารมณ์แค่นั้นเองเราที่เป็นผู้หญิงต้องเรียนรู้ที่จะเรียนแบบนี้ไม่งั้นชีวิตเราไม่มีความสุขต่อไปคือคำถามว่าถ้าระหว่างชายกับชายเขาจะมีความสุขมากกันไหมเราต้องรู้ว่าผู้ชายนั้นฮอร์โมนที่ควบคุมคือฮอร์โมนเพศอะไรครับ เพศชายใช่ไหมฮอร์โมนเพศชายก็คือฮอร์โมนแห่งการมีความสัมพันธภาพทางเพศนั่นแหละเพราะฉะนั้นถ้าเจอผู้ชายอีกคนหนึ่งซึ่งผสมกลมเกลียวกันไปได้มีความสุขไหมครับก็มีครับแต่มีกันแบบไหนก็มีกันแบบทางกายแต่ทางใจอาจจะไม่สัมพันธ์กันเราจึงเห็นว่าบางครั้งบางคราคนที่นะครับ มีสัมพันธภาพแบบนี้ก็ยิ่งเลิกลากันเร็วไปกว่าอีกเพราะมันน่าเบื่อหน่ายมันเหมือนเดิมไปแสวงหาคนใหม่ซึ่งเอาอกเอาใจมากขึ้น เราจึงต้องจำไว้เสมอครับน้องๆทุกคนและคุณผู้ชมทางบ้านว่าก่อนจะมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งกับใครสักคนนั้นเป็นสิทธิ์ของพวกเราทุกคนนะครับ แต่เราได้มีอย่างรู้แจ้งเห็นจริงหรือสักว่ามีไปแก้กุ้ม คงต้องคิดเอาเองครับคนต่อไปครับ
เมื่อคือแบบว่าครั้งแรกของการเสียบริสุทธิ์ของผู้หญิงหรือผู้ชายจะเป็นอย่างไรคะ
เสียอีกแล้ว เป็นอย่างไรนี่คือเป็นความรู้สึกทางใจที่เรารู้สึกอย่างไรถ้าเกิดว่าเรามีพฤติกรรมอันนั้นไปหรือว่าเป็นการเจ็บปวดทางกายหรือความรู้สึกทางกาย
ทั้งกายและใจค่ะ
ทั้งใจและกายขอบคุณครับ เอาละครับสำหรับผู้หญิงเนี่ยเราก็เคยมีความ รู้ว่าถ้าเกิดเรามีสัมพันธภาพครั้งแรกอาจจะมีเลือดออกจริงไหม ที่เขาบอกว่าเนี่ยเลือดพรหมจารีแต่ปัจจุบันน้องๆผู้หญิงกระโดดโลดเต้นกันไปหมดแล้วครับกระโดดเล่นพลกพละไอ้เยื่อพรหมจารีมันก็ไม่ได้เสริมใยเหล็กจริงไหม มันก็ฉีกขาดกันหมดแล้วเพราะฉะนั้นครั้งแรกบางทีเลือดไม่ออกแต่ครั้งแรกจะเจ็บปวดหรือเปล่าเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่ว่าตอนนั้นเนี่ยมีความสุขสมมีการเตรียมพร้อมดีหรือเปล่าหรือว่าเป็นไปตามแกนๆอันนั้นก็ต้องว่ากันต่อไปทางกายนะครับส่วนทางใจนั้นเนี่ยถ้าผู้ชายได้มีความสัมพันธ์อันนั้นกับผู้หญิงใจเขามีความสุขไหม ผู้ชายทุกครั้งถ้าได้มีเรื่องนั้นกับผู้หญิงคนที่รักก็จะเกิดความสุขส่วนผู้หญิงพอเรียบร้อยแล้วใจจะเริ่มกังวลแล้วว่าเขาจะทิ้งเราไหมนั่นก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นครับ เชิญต่อครับ
ทำไมคนเราถึงต้องมีขนตรงอวัยวะเพศอะคะ แล้วก็เพื่ออะไรดียังไง แล้วก็มีผลกระทบต่อการมีเพศสัมพันธ์หรือเปล่าคะ
ขอบคุณครับเชิญนั่งครับ คราวนี้ถามว่าขนบริเวณอวัยวะจุดซ่อนเร้นของชายและหญิงมีไว้ทำไมสำหรับผู้หญิงจะตอบว่าอย่างนี้ครับภายในจุดซ่อนเร้นผู้หญิงเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงตามวงจรของรอบประจำเดือนเพราะฉะนั้นขนเนี่ยเรื่องที่หนึ่งก็คือมีไว้เพื่อป้องกันกลิ่นไม่ให้ระเหยออกมานะครับอันนั้นธรรมชาติสร้างไว้ครับเรื่องที่สองก็คือถ้าเกิดไม่มีมันก็โล่งโจ้งไปนะครับเพราะฉะนั้นธรรมชาติก็สร้างไว้ดูให้สวยงาม นะครับ บางคนก็อาจจะนิ่มดุจใยไหมบางคนก็อาจจะลกดังหญ้าคา นะครับก็แล้วแต่ แต่สิ่งที่อยากจะฝากน้องๆผู้หญิงก็คือห้ามแว็กนะห้ามโกนนะห้ามแกะห้ามเกาเพราะว่าถ้าแว็กถ้าโกนถ้าแกะถ้าเกาขนใหม่ที่ขึ้นหรือว่าถอนด้วยนะมันจะใหญ่หรือเล็กกว่าเดิม ใหญ่แล้วมันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆมันจะแข็งไหม แข็งตอนแรกมีผลแล้วถ้ามีอะไรกับแฟนเขานึกอะไรจิ้มอยู่นะครับ นะครับเพราะฉะนั้นมีแค่ไหนแค่นั้นครับไม่ต้องนะครับทำอะไรแต่ถ้าจะเล็มๆบ้างอนุมัตินะครับ เวลาใส่ชุดชั้นในจีสติงจะได้ไม่โผล่ออกมา ต่อครับ
คือมีเพื่อนฝากมาถามว่าที่ตรวจการตั้งครรภ์ใช้ได้ผลจริงไหมคะ และถ้าเว้นระยะห่างสองสัปดาห์ ตรวจสามครั้งจะได้ผลชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมคะ
การตรวจการตั้งครรภ์นะครับน้องๆเราตรวจฮอร์โมนซึ่งชื่อทางการแพทย์ว่าเบต้า เอช ซี จี ฮอร์โมนชนิดนี้มันจะหลั่งออกมาจากเนื้อรกในเวลาที่เกิดการปฏิสนธิและเกิดการตั้งครรภ์ขึ้น ฮอร์โมนตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดตรวจทางเลือดอาจจะตรวจพบก่อนวันที่ประจำเดือนมา หนึ่งถึงสอง วันได้ว่ามันเพิ่ม ปริมาณขึ้นแต่ถ้าเกิดตรวจจากปัสสาวะแล้วความไวจากการตรวจฮอร์โมนชนิดนี้ในปัสสาวะประจำเดือนของผู้หญิงซึ่งสม่ำเสมอนะครับจะต้องขาดไปอย่างน้อย สองสาม วันขึ้นไปจึงจะตรวจพบนะครับปัญหาสำหรับน้องๆวัยรุ่นก็คือประจำเดือนพวกเรามาสม่ำเสมอไหมครับ ไม่เคยสม่ำเสมอเลยครับถามว่าทำไมครับเราเคยได้ยินคำว่าเบญจเพสไหม เบญจเพสคือวัยประมาณยี่สิบห้าถูกไหมครับผู้หญิงนั้นเนี่ยก่อนวัยเบญจเพสรังไข่ยังทำงานไม่เต็มที่ครับการตกไข่จะยังไม่ค่อยสมบูรณ์การตกไข่จะยังไม่สม่ำเสมอเพราะฉะนั้นฮอร์โมนเพศหญิงซึ่งออกมาในผู้หญิงซึ่งไข่ตกไม่สม่ำเสมอนั้นจะสม่ำเสมอไหมครับฮอร์โมน ไม่ใช่ไหมครับประจำเดือนจะมาปกติไหมไม่ปกติเพราะฉะนั้นน้องๆก็จะนับวันไม่ค่อยได้เพราะในกรณีแบบนี้เนี่ย ประจำเดือนขาดไปสองอาทิตย์มันจริงอาจจะไม่ขาดก็ได้สำหรับรอบนั้นจริงไหมครับนั้นไปตรวจก็จะไม่เจอถ้าไม่ตั้งท้อง แต่สิ่งที่เราจะต้องเรียนรู้ก็คือเวลาน้องๆเกิดไปมีสัมพันธภาพที่ลึกซึ้งกับผู้ชายคนหนึ่งอันดับแรกที่กลัวคือกลัวอะไรครับกลัวประจำเดือนไม่มา กลัวท้องมันโยขึ้นแล้วคนก็จะรู้เพราะเอดส์เวลามันเกิดขึ้นคนรู้ไหม ยังไม่รู้เพราะฉะนั้นพอกลัวจะตั้งท้องปุ๊บมันเครียดไหม เครียดประจำเดือนจะมาไหมไม่มาสิวขึ้นเหอะเลยไหม ใช่ไหมครับเหมือนกันเหมือนเราจะสอบเนี่ยคิดว่าท่องไม่ได้ประจำเดือนมาไหมไม่มาเหมือนกันเพราะฉะนั้นการตรวจตั้งครรภ์นั้นเกือบจะ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ตรวจพบถ้าคุณตั้งครรภ์ครับ
รักคืออะไร